ขอแก้ข่าวค่ะ อยากมีแฟน อาจจะยังก่อน FC ครับ คุณสวยมาก ท้องฟ้าสวย มีแต่คนปกติกันทั้งนั้นเลยละสิ ปวดคอ 6 โมงเย็น <laughs> 6 โมงแล้วค่ะ เย็นถูกแล้ว อาจจะจริง ขนตาซ้ายพี่ฟรีนสวยมากค่ะ ขนตาขวาก็สวยค่ะ เลิศเลยล่ะค่ะ รถติด รถติด รถเป็นอะไรต้องติดหรอ หนูเพิ่งเข้ามาดูพี่ฟรีนไลฟ์ครั้งแรกเลยค่ะ ดีใจนะคะ ฟรีนหล่อมาก เราอยากตั้งกล้องเฉยๆแล้วก็เราหลับบนรถเอาไหม ถ้าเป็น feel แต่มันจะเริ่มมืดแล้วอะ เราพระอาทิตย์มันก็จะตกไฟมันก็จะมืด เลิกงานกันหรือยัง You look gorgeous. Thank you very much. So cute.
อย่าหน้ามืดก็พอค่ะ ก็อาจจะคลับคล้ายคลับคลาค่ะ เย็นนี้กินอะไรดีคะ นั่นน่ะสิคะ คิดไม่ออกเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยคิด ปวดคอบ่าไหล่ เหมือนเส้นจะยึด How are you feeling today? Today เหรอ Good and sweet. Tomorrow ร้านนวดใกล้ฉัน จริงแม่ ไม่ได้ไปนวดเลย Hello อันยองโบกมือทักทาย ไหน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  อันยองค่ะ โปรโมทชายเร็ว ไปไหนสาว กลับบ้านแล ชาย EP ที่เท่าไหร่แล้ว EP ที่5หรือยัง ทุกคนอย่าลืมดูชายของเพื่อนยูโรนะครับ เป็นยังไงล่ะ I love your hair thank you very much ไปกินส้มตำกัน มื้อใดล่ะ เอื้อย เอื้อยครับ กินที่ไหนล่ะ น้องฟินเลิกงาน น้องฟินเมื่อบ้านแล้วเนี่ย I love you, I love you too. ฉันไม่รู้ว่ารักเลิกแล้วต้องไปที่ไหนกัน ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่แก๊ป Love you friend thank you อีกแป๊บหนึ่ง อีกแป๊บหนึ่ง อีกแป๊บหนึ่งเราไป I love you, I love you, my dear. I love you. สวยอะ EP 4ครับ EP 4ดูย้อนหลังได้เลยหรือเปล่า ถูกไหม Miss you ค่ะ แฟนมาไลฟ์สดฮะ <laughs> คิดถึงหรือเปล่า คิดถึงหรือเปล่า อยากใส่ฟิลเตอร์อันอื่นอะ อันนี้อาจจะเป็นยังไง ก็อาจจะดี So pretty. Thank you. I think so. Hi. <laughs> ฉันหลงรักรอยยิ้มของคุณ หรืออาจจะยัง เอ๊ะ สวยจะตาย Beauty อะ Beauty มากๆอะ เข้าใจปะ สวยจัง Of course ใช่ไหมคะ น้องฟินก็เชื่ออย่างนั้น I hope you have a wonderful day. You too. คนแปลกๆ เขาไม่ทำอะไรอย่างนี้กันหรอกค่ะ ฉันว่า ฮ่าหาย เดี๋ยวให้หมอทำหน้าแบบนี้ให้ดีกว่า อยากสวยแบบนี้ อาจจะต้องทำเพิ่มนิดนึง หนูว่าอาจจะต้องทำเพิ่มอีกนิดนึง ถ้าทำแล้วได้ประมาณนี้อาจจะต้องเอาอีก ฟรีนไม่เข้ามาหรอ อ้าว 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 So beautiful. รถติดมากง่วงอยากมีแฟน ช่วยด้วยค่ะทุกคน เติ้ลอยากมีแฟนมาก น้องฟินก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว วันวันหนึ่งพูดแต่ว่าอยากมีแฟน น้องฟินเหนื่อย ทำงานก็เหนื่อยอยู่แล้ว ยังต้องมาฟังว่าพี่เติ้ลอยากมีแฟน อาศัยช่วงชุลมุนมาก สวยมาก Really? ฮะ พี่ฟินหายใจยังไงคะ ไม่มีจมูก ทั้งเหงือกไง ทั้งเหงือกไงคะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ แพ้เสียงในหัว พี่แพ้เยอะมากเหมือนกันเนาะ กินยาแก้แพ้ไหมล่ะ เราต้องกินยาแก้แพ้นะ ถ้างั้น เหมือนจะมี พี่ฟิน are you try a little bit ค่ะ Every day working มันก็ต้องถ่าย Hey friend, speak English please and I love your care love you. พี่เติ้ลอยากมีแฟน แล้ว ก็ให้พี่เติ้ลอยากมีไปคนเดียวเถอะ ฉีดปากที่ไหนชอบมาก ปากธรรมชาติค่ะแม่ ทั้งหน้า ขอหน้าสวยๆ เราเป็นดารา เป็นเสร็จแล้วค่ะเมื่อกี้ คนรู้จักอะไรนะอ้าว อ่านไม่ทัน Love you my sunshine อยากมีแฟนเป็นพี่ฟรีนต้องทำยังไงคะ อาจจะยากนิดหนึ่ง เฮ้ย คำถามนี้ไม่ต้องถามหรอก บล็อกก่อน นี่ I love you อะไรเนี่ย อ๋อ อ่านไม่ทัน Can you ฟรีนหล่อมาก Thank you. You look like a bunny. Why?
ขอให้ฟรีนเห็นคอมเมนต์หนูสักครั้งก็พอแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ ต้องจ่ายกี่ล้านจะได้หน้าแบบนี้ กระพริบตาปิ๊งปิ๊งให้ดูหน่อยค่ะ ตาเธอก็พริบพริบพริบวับวับดูจับใจ หน้าเธอใสปิ๊ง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 มันต้องตาเฮ้ยเสียลิขสิทธิ์ปะวะ ชอบจริงไม่มุจุมุจุมุ จีบแล้วนะไม่ไหวแล้วครับ ตกหลุมรักก็วิเดี๋ยวมันตัด เดี๋ยวมันตัด ฟิน where is your boy Fluffy Fluffy at home ค่ะ คิดถึงฟี่ฟี่ฟรีนสอนฟี่ไลฟ์บ้างสิ อู้ได้เลยค่ะ ลืมนึกถึงตรงนี้ไปเลยนะเนี่ย I love you mommy ปากจึงมาก ใช่ไหม ปากส่งตา ตาส่งหน้ามาก ปลาว่ายน้ำจะสำลักน้ำไหมคะ ทำไมเราไม่ช่วยเขาล่ะ เขาจมน้ำนี่ ปลาจมน้ำอ่ะ เฮ้ สวยนะว่าไป จริงค่ะพี่ไอใครๆเขาก็พูด หล่อจังครับ ใช่ไหมคะพี่ไว้ ซีรีส์ทีวีเรื่องโปรดของคุณคือเรื่องอะไร ซีรีส์ทีวีเรื่องโปรด ไม่เข้าใจคำถาม ไม่เป็นไรนะคะ ฮัลโหล อีกสัก5 นาทีเราไปดีกว่า พี่ฟินขอสองตัวเน้นๆ เอาอีกแล้ว ทำงานบ้างนะคะ ปกติมาร์คหน้ายังไงคะ ไว้ผมยาวดีกว่าอยากหล่อแบบพี่ฟรีน ผมยาวก็มัดใจใครไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าพี่ฟรีนอ่านข้อความจะกินมังหนึ่งวัน กินมังให้หมดเลยนะคะ กินมังเลย Is not free พี่ฟรีน Yes, I'm free ค่ะ ก่อนไปขอให้พี่ฟรีน พี่โอ พี่ทุกคนไปฟังเพลงพี่โอบยังเพลงใหม่ พี่โอบบอกให้ไปฟังเพลงพี่โอบแต่ฟรีนชอบเพลงอาจจะทำให้เธอเป็นคนโชคดีกว่ามาก โอะเจ็บ ใช่ปะใช่เพลงนี้ปะพี่โอบ เธอเป็นคนโชคดีแต่กลับกลายเป็นฉันที่มันโชคดีกว่า ความรัก มันหอมความรักจริงๆเลยค่ะ พี่ฟรีนสวยมาก I think so too. Free เลิศเลยล่ะ แต่เพลงใหม่ชื่อเริ่มจากฝันค่ะทุกคนไปฟังเพลงพี่อบกันนะคะ เพลงเริ่มจากฝันนะคะ มีแต่เพลงรัก โอ้ย มันอิ่มความสุข ท้องฟ้าน่ารัก Please remove the filter. Why? I think มัน very good อะมันแบบ very beautiful อะทำไมอะเอาไหนลองดูไหนลองดู ดังนั้นเราต้องเล่น IG ไหนหรอ เอ้ย ไม่ใช่ ฟิลเตอร์ไหนหรอ อ่ะ ฟิลเตอร์นี้ อันนี้ หรืออันนี้ อันนี้ เอ๊ะ อันนี้ ไม่ต่างกันเลยกับเมื่อกี้ อันนี้ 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 ถ้าพี่ฟรีนอ่านคอมเมนต์จะยอมเป็นหม่ามี้พี่ฟรีน1 เดือน ฮัลโหลมาม่า Hi hi เราปวดคอบ่าไหล่มากจนเราแบบต้องแปะอันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะ แปะอันเนี้ย มันคือแผ่นแปะแปะ หน้าเหมือนพี่ฟรีนเลย เลยค่ะ เอา รถติด รถติด ทุกคนบ๊ายบายนะ ไปละ See you later, see you later. แกะของขวัญครบหรือยังคะ คิดว่าแกะไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ก็พยายามใช้ของของทุกคน แต่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเลย ไม่มีเวลาแกะเลย ให้คุณแม่ช่วยแกะ แล้วก็ดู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  พยายาม ตอนนี้พี่ทำงานทุกวัน See you later boy นะ บ๊ายบาย See you later boy, see you later. ร้องเพลงเวอร์ 27 จะสวยหรือหล่อคะ จะได้เตรียมใจ เตรียมใจเลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะใส่เดรสหรือใส่อะไร ก็หล่ออยู่ดี บ๊ายบายทุกคน ยัง กินข้าวเยอะๆนะ Good night.